สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 15 เดือน กรกฎาคม 2565 นะคะ นี่ค่ะพาชมบ้านสวนหลังน้อย ทรงรักค่ะน้ำเต็มเลยค่ะ เราไม่อยู่บ้านสวน 12 วัน เรากลับกรุงเทพค่ะนี่ค่ะดูสิคะหญ้าเต็มไปหมดเลย แล้วฝนก็ตกค่ะนี่ โอ้สุดยอดค่ะดูสิน้ำ นาแปลงน้อยน้ำเต็มเลยค่ะน้ำเต็มล้นเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ตะไคร้นี่ค่ะสวยมาก เห็นไหมคะตะไคร้ โอ้โหดูสิคะเขียวสดใสไปหมดเลย สุดยอดเลยค่ะ หญ้าก็เขียวขจีเลยค่ะหญ้าก็เขียวสดใสเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ ค่ะบ้านสวนทรงรักค่ะ อันนี้ก็แปลง มะเขือค่ะนี่ค่ะมะเขือเปราะ นี่ค่ะปลูกหน้าบ้านเลยค่ะหน้าประตู เนี่ยค่ะ โอ้โหแดดร้อนมากค่ะ สุดยอดแดดร้อนค่ะ ขอเดินหน่อยนะคะ อุ้ยฝรั่ง โอ้โหฝรั่งเต็มต้นเลยค่ะ โอ้ my god โอ้โหฝรั่งเยอะมาก นี่ค่ะ อุ้ยทั้งสุกทั้งโอ้โห อุ้ยแมลงมากินหมดเลย โอ้โหดูสิคะ โอ้โหเน่าร่วง อุ้ยผึ้ง นี่ค่ะผึ้ง ทั้งหนอนทั้งผึ้งโอ้โหไม่ก็เต็มไปหมดเลย โอ้โหฝรั่งค่ะ โอ้ยเราไม่